สิริวัณณวรีประทานสิ่งล้ำค่าแก่น้องเทนนิสหลังได้แชมป์จากที่ประเทศญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งกีฬาโอลิมปิก และมีหลายประเทศที่ร่วมลงแข่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเอง ล่าสุดประเทศไทยของเราได้คว้าเหรียญทองจากกีฬาเทควันโดไป1เหรียญเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประเภทชนิดกีฬาเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม รอบชิงชนะเลิศ น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจวัย 23 ปี หนึ่งในความหวังเหรียญทองสูงสุดของทัพนักกีฬาไทย ลงชิงตำแหน่งกับเซเลโซ อิเกลเซียส สาวอันดับที่ 47 ของโลกชาวสเปนวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น เปิดฉากยกแรกพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ก่อนที่จะคืนได้กระทั่งท้ายยกพาณิภัคพลาดโดนอาเดียนาเซเลโซ อิเกลเซียสสเปนทำให้หมดยกแรกพาณิภัคตามอยู่ 2-4 เข้าสู่ยกที่ 2 พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เดินเข้าใส่ในช่วงต้นยกอาเดียนาเซเลโซ อิเกลเซียสโดนพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เข้าสู่ยกสุดท้าย ยกตัดสินพาณิภัควงศ์พัฒนกิจมาพลาดลำตัว 2 ครั้ง ในช่วง 30 วินาทีสุดท้าย คะแนนพลิกตาม 9-10 แต่แล้ว 5 วินาทีสุดท้าย ซึ่งบีบหัวใจหนักมาก แต่ทว่าพาณิภัควงศ์พัฒนกิจสบโอกาสเพียงเสี้ยววินาทีเข้าลำตัวอาเดียนาเซเลโซ อิเกลเซียสพลิกกลับมาชนะ 11-10 ไปแบบสุดดราม่าคว้าเหรียญทองแรกให้ทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม 2020 ซึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เหรียญทองแรกวงการกีฬาเทควันโดไทย และเป็นเหรียญที่ 10 ของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นพระราชธิดาองค์เล็กของในหลวงร.10 ที่ทรงเป็นเจ้าของแบรนด์ดังระดับโลก และมีพระปรีชาสามารถอย่างมากเลยทีเดียว แถมเป็นที่เคารพรักของคนทั่วประเทศเลยนะคะ ทรงมีความสง่าออร่าจับแถมประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอีกด้วย สมกับเป็นเจ้าหญิงเมืองไทยจริงๆ สดใสผ่องเปล่งประกายอย่างมากจริงๆนะคะ แถมล่าสุดยังได้มีพระราชกรุณาในการสั่งให้ผู้แทนพระองค์นำของขวัญจากแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกพระราชทานมาร่วมแสดงความยินดีกับทีมเทควันโดไทยด้วยนะคะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารสมาคมเข้ารับพระราชทานของขวัญที่เป็นเกียรติอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของน้องเทนนิสอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวล่ะ สุดยอดมากๆค่ะ